คราวนี้หนูก็จุดธูปไหว้ยังไม่ทันปัก ของตรงนั้นที่ว่าเราเปิด คือ ถ้าเราไหว้นะคะคือถ้าเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือเราจะไม่เห็นหรอกว่าของมันเคลื่อนไหวแต่เราเห็น คือทั้งสัมภเวสี หัวขาดเปรตคือทุกอย่างเลย มันรุมกินของที่เราไหว้
เราเห็นเหรอ
เห็นตรงนั้น
เราเห็น
ใช่
โอ้ยตายตายตาย
กับอีกคนนึง
ใช่
พี่อีกคนนึงคือในที่ไปกันหมดเลยเห็นแค่สองคน
ใช่ ถูกต้องค่ะ
โอ้ยขนลุกกว่าเดิมขนลุกมาที่หัวเลยตรงเนี้ยเฮ้ยคือเราเห็นมันจุกจิกจุกจักกันอยู่ที่ท้องนั่นน่ะนะ
<laughs> ใช่คือเขาดูดเขาไม่ได้หยิบนะคือเขาปะเอาหน้าเขาอะดูดลงมา
สวัสดีค่ะ และอย่างที่เกริ่นกันไปตั้งแต่ EP ที่แล้วนะคะ ว่าเราจะพามา ฟังเรื่องราวของอาชีพหนึ่งที่เขาคลุกคลีอยู่กับความเป็นความตาย แล้วก็เรื่องวิญญาณสิ่งลี้ลับทั้งหลายเนี่ยจะอยู่คู่กับอาชีพนี้เลย นั่นก็คืออาชีพอาสากู้ภัยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นอาสากู้ภัยจากที่ไหนนะคะ
มูลนิธิจตุรธรรมประทีป
อ่า
ค่ะ ซึ่งก็จะมาแชร์เรื่องราวประสบการณ์ที่จากการไป ปฏิบัติหน้าที่ แต่สิ่งที่มันพีคกว่าก็คือ เป็นเรื่องราวของการที่พอท้องปุ๊บแล้วมีสัมผัสพิเศษ ซึ่งมันจะมีความเชื่อหนึ่งที่ว่าคนเราอ่ะพอท้องก็คืออาจจะมีตาที่3หรืออาจจะตาที่3อ่ะมันจะเปิด แต่อันนี้มันไม่ได้เป็นทุกคนนะ มันก็แล้วแต่บุคคล ซึ่ง มันเกิดกับ เนาะ
ดาว
ดาว
ใช่
ใช่ค่ะ
ดาว
ใช่ก็คือถ้าพูดถึงเรื่องการที่ว่าหนูเห็นสัมผัสหรือว่าสิ่งที่เราเจอมาก็คือท้องแรกเลยของหนูก็คือ ท้องแฝดท้องน้องแฝด ช่วงนั้นท้องนะประมาณสัก2 เดือนคือท้องกับคุณพ่อเขานี่แหละที่ว่า
อันนี้กี่ปีมาแล้วอะครั้งแรก
ท้องแรกนี้หนูน่าจะประมาณ7 ปีรวมถึง7ปัจจุบันเนี่ย7 ปี
อ่าอ่า
อะค่ะก็คือท้องแรกปุ๊บหนูก็ไปออกจุดแบบเนี้ยทำปกติเลย
อืม
ไปนอนตอนนั้นจะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งก็คือจะอยู่แถวฝั่งวัดศรีประชาราม
อือฮึ
ไปนอนก็จะกางเตียงก็คือแฟนก็จะกางเตียงแล้วหนูก็นอนแต่ตัวเราอะจะนอนหันหน้าเข้าป่า เพราะหนูจะเป็นคนไม่ชอบนอนหงาย
อืม
ชอบนอนตะแคงกับนอนคว่ำ บังเอิญว่าวันนั้นเราไม่ได้มีอะไรติดตัวเลย นอนห่มผ้าปกติประมาณสัก5 ทุ่ม มีเงาสีดำพุ่งเข้ามา พุ่งเข้ามาจนหนูสะดุ้งแบบแรงมากเลยจนแฟนถามว่าเป็นอะไร มีเงาสีดำพุ่งเข้ามาหา เขาก็เอาฮู้ที่ว่าปู่เขาให้หนูมาเงี้ยก็มาให้หนูใส่นอน นอนยาวจนแบบไม่มีเหตุเลยนะคะคืนนั้นเงียบค่ะก็ ช่วงประมาณตี 5มีได้รับแจ้งเหตุปุ๊บใช่ไหมคะก็เขาบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์ชนป้าย บอกทางคราวนี้ เราก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปปุ๊บหนูก็เห็นมอเตอร์ไซค์อยู่ในร่อง ผู้ชายร่างผู้ชายนะครับ ไม่ใหญ่มากก็คือกลางๆเขาก็อยู่ในร่องแต่อยู่ในท่าคว่ำเลยหนูก็กับพวกเด็กๆหรือลูกค้าก็ไปที่เกิดเหตุแล้วก็พลิก เขาเพื่อเราจะมาประเมินดูว่าเขายังมีแบบชีพจรไหมอะไรก็วัดปุ๊บแต่คือที่หนูไปเห็นปุ๊บคือเขาม่วง
อืมๆ อืม
ม่วงแล้วเลือดตกจับปุ๊บไม่มีชีพจรแล้วคราวนี้พอเราขยับแขนปุ๊บคือเขาแข็งแล้ว แข็งปุ๊บก็คือน่าจะ
อ๋อ
เสียชีวิตน่าจะประมาณไม่เกิน ไม่ต่ำกว่า7 ถึง 8 ชั่วโมง
อืม
ใช่ค่ะนี่ก็คือ
เพราะว่าแข็งไปแล้ว
ใช่ก็คือประสบการณ์การท้องหนูคนแรกเลยท้องแรกที่ว่าเจอแบบนี้
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นมาก็
อันนี้คือที่เรา เลยไปเชื่อมโยงกับที่มี
ใช่
สีดำๆ
หนูเลยคิดว่า เขาอาจจะ มาบอกหรือเปล่าอันนี้นะหนูคิดนะว่าช่วงนั้นที่หนูคุยกับแฟนว่าเขาอาจจะมาบอกเราหรือเปล่าว่าเขาตายแล้วนะ
อื
เผื่อจะให้ไปเก็บเขาประมาณนี้
ม
เพราะว่าก่อนหน้านั้นอะไรเราไม่ได้มีอะไรอะไรแบบนี้เลย
ไม่เลยค่ะ ไม่เลยทำปกติออกเคสปกติทำเหตุปกติทุกอย่าง
แต่ดันมาเกิดเหตุช้าก่อนเช้าวันนั้น
ไม่เคย ใช่
แล้วที่มากระแทกตอนนั้นเราหลับไปหรือยังหรือว่ามันกึ่งหลับกึ่งตื่นหรือว่า
ช่วงที่กำลังเคลิ้มหลับเต็มที่ คือหนูจะแบบนอนง่ายหลับเต็มที่เลยแล้วคราวนี้ ความสะดุ้งแรงของหนูทำให้ที่ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะหันมามองหนูคนเดียวหมดเลย
ว่าเป็นอะไร
อา
ใช่ นั่นแหละค่ะ
คือพุ่งเข้ามาเป็นเงาดำ
มัน ใช่ค่ะก็คือมืดเป็นฝั่งตรงข้ามเราเป็นป่ามืดปุ๊บเขาแรงมาแบบ
อืม
เหมือนลมพัดตีเราอะคือแรงปุ๊บแล้วหนูก็แบบ
อืม
ผงะขึ้นแบบมองแบบค้างเลยอะแล้วหนูก็หันไปมองแฟนแล้วก็
อืม
คนข้างหลังก็แบบเป็นอะไรบอก หนูเห็น
อืม
ก็เลยพูดกับเขาอย่างงี้
เหตุการณ์อันเนี้ยมันเกิดขึ้นที่ตอนที่เราท้องเราก็เลยเชื่อในความเชื่อที่เขาพูดกันว่าพอเราท้องแล้วเราจะมีสัมผัส
ใช่ค่ะ
คนท้องจะมีสัมผัสพิเศษ
พิเศษอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถ้าสำหรับตัวดาวเอง หนูเชื่อ ตัวดาวเชื่อนะคะเพราะว่า
อืม
เราทำมูลนิธิตรงเนี้ยมาปุ๊บ บางคนไม่ท้องก็เจอ
อา
บางคนท้องอาจจะเจอมากกว่าคนที่ไม่ท้อง
แต่อันนี้คือก่อนหน้าท้องไม่เจอหรือเจอ
ไม่ไม่มีเลย
อ๋อไม่มีแต่พอท้องปุ๊บเจอ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือท้องแรก
ใช่ค่ะ
แล้วท้องสองล่ะ
ท้องที่2อันนี้ ดูแบบดูนิดหนึ่งก็คือ ท้องที่2นี่หนู
ดุเดือดเลยเหรอ
ก็น่าที่ประสบการณ์หนูน่าจะดุ ก็คือหนูไปที่ จันทบุรีเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งทางมูลนิธิเราได้มีกิจกรรมเพื่อไปซ่อมแซมบูรณะ โรงเรียนที่เขาพัง
อืม
ห้องน้ำพวกทาสีอะไรงี้ปุ๊บ เป็นช่วงที่หนูไปกับแฟนก่อน คืนไปนอนต้องไปนอนค้าง แล้ว ไปนอนไปถึงที่นู่นน่ะหนูออกเดินทางจากที่เนี้ยเพราะว่าหนูต้องซื้อปูนซื้อกระเบื้องซื้อทุกอย่างเพื่อไปเตรียมให้คนที่เนี้ยเขาไปถึงหน้างานปุ๊บทำได้เลยหนูก็ซื้อจากออกจากที่เนี้ยถ้าจำไม่ผิดประมาณสัก6
อืม เตรียม
โมง แต่ไปถึงที่โรงเรียนอะประมาณ4 ทุ่มเกือบ5 ทุ่มมันก็ดึกแล้ว แต่มีคนเปิดประตูรอเราอยู่เราก็โอเคเจอครูก็เข้าไปนอน อาบน้ำปกติ ก็หนูก็นอนเล่นคือนอนเล่นกันไปคุยกันไปประมาณสัก
ตอนนั้นคือมีแค่2คนกับแฟนแค่นั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
อื
2 คนกับแฟน
ม
ทั้งโรงเรียนอะนะ
<chuckles> แต่ว่าคือเปิดไฟหมดเลยนะ
โอ้โฮ
อืม
คือเปิดไฟหมดเลยแต่ว่าก่อนจะนอนเนี่ยก็หนูก็นอนเล่นคือนอนเล่นคลุกคลีกันไปนู่นคือเล่นกันปกติค่ะเล่นเขาก็หยอกคือหยอกตัวเล็กอะไรเงี้ย
อือฮึ
ก็นอนปุ๊บแต่หนูอะน่าจะเป็นช่วงที่หนูไปนอน ก็คือหนูจะถ้าจะให้เห็นภาพนะคะก็คือจะเป็นห้องสมุด
อือฮึ
จะเป็นประตูเหล็กประตูกระจก
อืม
แล้วก็หน้าต่างก็คือมันจะตรงข้ามกัน
ที่เป็นประตูผลักๆอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะประตูเลื่อน
อ๋อเลื่อนเป็นสไลด์อาๆๆ
ใช่ใช่ แล้วคราวเนี้ย
อ๋อ
คือตรงเนี้ยของเต็ม ตรงนี้ก็ของแต่แฟนอะเขาจะนอนฝั่งนี้ หนูว่านอนพอดีประตูกับหน้าต่าง
ตรงประตู
อ๋ออ๋อนอนตรงประตูเลย
ใช่แล้วคราวเนี้ยคือ เขาหลับก่อนแฟนหนูหลับก่อนหนูยังไม่หลับแต่คือก็คือตัวเล็กมันก็ดิ้นอยู่ในท้องเราก็นอนเล่นคือเล่นปุ๊บพอหนูจะเคลิ้มหลับ มีผู้หญิง หนูว่าเห็นแค่เป็นรูปร่างก่อน เหมือนเงาเขาก็เดินเดินวนเดินวน
เฮ้ย ขนลุก
วนรอบเรา
<chuckles> เดินวนที่หนูนอนเดินวนเลยค่ะเดินวนปุ๊บ แล้วหนูช่วงนั้นหนูเพราะหนูเป็นคนท้องปุ๊บช่วงท้องสองหนูเป็นคนที่มีอารมณ์แรง
อันนั้นกี่เดือนแล้ว
5 เดือน
อ๋อ
คือฮอร์โมนสวิงสวายอยู่ตอนนั้น
มันเป็น ใช่หนูก็เลยพูดในใจว่าขอโทษนะคะที่หนูพูดนะ จะเดินทำไมนัก คนจะนอน หนูพูดอย่างนี้เลยหนูทุกวันนี้หนูก็จำได้
ก็ดุเลยอะ
ใช่ แล้ว
แต่ตอนนั้นก็คือรู้แหละว่ามันเป็น
ไม่ใช่คนแน่ๆ
สิ่งลี้ลับอะ
ไม่ใช่แน่ๆเพราะ
ไม่ใช่แน่ๆใครจะมาเดินตอนดึกๆดื่นๆแบบนี้อา
แล้วมาเดินหนูคนเดียว ถามว่าตาหนูเห็นไหมคือเหมือนช่วงเราแบบ
สะลึมสะลือ
ใช่คือเห็นเลยว่าเขาเดินแค่เรา พอเดินแค่เราปุ๊บ พอก่อนเขาจะไปพอหนูพูดปุ๊บเป็นสีเขียว ใส่ชุดไทยสไบสีเขียว
อุ๊ย ขนลุกมาถึงท้ายทอยเลยอะ
คือตอนแรกเดินรอบเดินรอบเป็นเงา
ใช่
แล้วพอจะ3-4รอบปุ๊บพอจะไปปุ๊บ
พอหนูพูดเสร็จว่าจะเดินทำไมนะคนจะนอน
อืมเป็นสีเขียวเลย
เขาก็ออกเป็นออกเหมือนว่าก่อนเขาจะคือโทษนะคะคือหนูหันปลายเท้าไปฝั่งนู้นก่อนเขาจะไปคือเขาก็อยู่ปลายเท้าเราแล้วเขาก็ไป
อุ๊ย โอ๊ย
พอเขาไปปุ๊บ หนูถามแฟนเลยว่า รู้ไหมว่ามีคนมาเดินหรืออะไรเขาบอกเขาไม่รู้เลย ไม่มีใครรู้คือเขาไม่รู้แต่หนูอะคือแบบจริงเหรอเขาเดินดังนะ เขาเดินแบบเหมือนรองเท้าแบบตุบตุบตุบคือตุบตุบตุบคือคนไม่ได้ใส่รองเท้าไงเดินปุ๊บ ก็ตื่นเช้ามาทำกิจกรรมก็วุ่นๆวายๆกันนะคะทำกระเบื้องทำนู่นทำนี่คือเราก็ทำแต่ละจุดก็ทุกคนก็แบ่งนะเพราะตอนนั้นคือช่วง ลูกข่ายเราไปถึงแล้วก็เกือบเป็น100คนช่วงนั้นที่ว่าทำกิจกรรมก็พักเที่ยง หนูแฟนแล้วก็จะมีพี่หัวหน้าที่ว่าเป็นก็จับกลุ่มนั่งคุยหนูเล่าให้เขาฟังเลยว่า เนี่ยหนูพูดคือพูดตรงนี้เลยนะ
อา
เนี่ยเมื่อคืนหนูโมโหมากเลยหนูไม่ได้หลับไม่ได้นอน
อา
ทำไมต้องมาเดินกับหนูคือหนูพูดอย่างนี้นะแล้วคราวนี้ครูมาปุ๊บหนูถามว่าครูคะ หลังห้องสมุดมีอะไรหรือเปล่าครูบอกมีค่ะ
อุ๊ย
อืม
คือต้นตะเคียน
โอ้ยขนลุกที่สบายเขียวอ่ะ
<chuckles> ใช่
เป็นต้นเลยหรือว่า
ขนมัน
ก็คือทั้งโรงเรียนเลยค่ะ ข้างหลังต้นตะเคียนหมดเลย
โอ้ย
<chuckles>
โอ้ยเนี่ยดูเอาจริงขนตั้ง
จริงค่ะ เพราะว่าพอหลังจากนั้นปุ๊บ หนูก็นอนค้างอีก แต่คราวเนี้ยพีกกว่าคือลูกน้องโดน หนูมีลูกน้องไปด้วย
อืม
ลูกน้องโดน
หุยแต่เราโดนแค่โดนโดนวน
เดินวน แล้วหนูก็โดนพร้อมกับลูกน้องด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะตรงที่พอเปลี่ยนจากเป็นเงาอ่ะแล้วมากลายร่างเป็นชุดเขียวอ่ะเขาจ้องมาที่เราหรืออะไรที่บอกว่า
ชุดเขียว
เขาหันหลัง
อยู่ปลายทางอ่ะ
เขาหันหลังไปเลย
กำลังจะเดินไป
คือหนูพูดปุ๊บ แล้วหนูก็คือเหมือนเราลืมตาแบบว่า แต่เราไม่ได้เต็มที่ เรามองปุ๊บ หนูก็มองปลายเท้า คือหนูไม่ได้เอาหมอนไป แต่คือว่าเราเอาเป็นหนังสือหนุนเพราะหนูเป็นคนต้องนอนสูง
อืม อืม
เราก็เห็นปุ๊บ เราก็คือเห็นค่อยๆเดินไปปุ๊บ เป็นผู้หญิงสวยมาก แล้วก็สไบสีเขียวยาว คือผม คือสวยที่สุด
อืม
ที่หนูเคยเห็น สวยมากๆใช่จริงๆหนูพูดได้เลยว่า
ผีใครผีแล้วบอกสวยที่สุด
เพราะว่าเขาเป็นแม่ตะเคียนที่ถ้าที่หนูเคยฟังแต่อื่นมานะ เราไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นไง แต่เขาเนี่ยคือเป็นคนตัวเล็ก ผิวขาว สวย
อืมแล้วพอเราถามที่โรงเรียนเขาบอกว่าโอเคที่นี่แม่ตะเคียนแล้วไงต่อ
แม่ตะเคียนเสร็จปุ๊บ เช้าก่อนที่ว่าเขาทำพิธีปุ๊บ หนูต้องไปไหว้ปู่ที่เขาของที่นั่น ตรงนี้ก็พีคอีกเหมือนกัน
อืม
คือที่ เขาก็เอาของไปวางกัน หนูก็ไม่ได้ยกนะ เพราะว่าหนูท้องอยากเอาไปวางปุ๊บ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นอาสาเหมือนกัน เขาก็มีองค์ หนูมองหน้าเขา เขาก็มองหน้าหนู หนูเลยพูดคำว่า ใช่ไหม
เห็นอะไรกันเนี่ย
หนูพูดคำว่าใช่ไหม เขาก็บอก
เหมือนแบบรู้กัน
เห็นอะไรกันหรือเปล่า
ใช่ ใช่ แล้วหนูก็เลยถามแฟนว่าเห็นไหม ไม่
อืม
คือถามคนนี้เห็นไหม ไม่ หนูเลยพูดกับเขาว่า ใช่ไหมที่เราเห็นกัน เขาก็ตอบว่าใช่ คราวนี้หนูก็จุดธูปไหว้ ยังไม่ทันปัก ของตรงนั้นที่ว่าเราเปิด
อ๋อ
คือถ้าเราไหว้นะคะ คือถ้าเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือเราจะไม่เห็นหรอกว่าของมันเคลื่อนไหว แต่เราเห็น คือทั้งสัมภเวสี หัวคาบ เปรต คือทุกอย่างเลย มารุมกินของที่เราไหว้
เราเห็นเหรอ
เห็นตรงนั้นน่ะ
เรา
ใช่
โอ
เห็น้
ยตายตายตาย
กับอีกคนนึง
ใช่
พี่อีกคนนึงคือในที่ไปกันหมดเลยเห็นแค่สองคน
ใช่ ถูกต้องค่ะ
อุ้ยขนลุกกว่าเดิมขนลุกมาที่หัวเลยตอนเนี้ยเฮ้ยคือเราเห็นมันจุกจักจุกจักกันอยู่ที่โต๊ะนั้นนะนะ
<chuckles> ใช่คือเขาดูด เขาไม่ได้หยิบนะ
อุ้ย
คือเขาปะเอาหน้าเขาอะ
พี่บอย กลับแป๊บนึงได้ไหมอะไม่ไหวแล้ว
ดูดลงไป
แล้วเราทำยังไงอ่ะแล้วยังไง
เพราะนั้นปุ๊บ
เราเก็บอาการหรือยังไง
หนูก็แค่พูดเฉยๆว่ากินให้อิ่ม เพราะว่าเขามันเป็นป่า หนูก็เลยคิดแค่ว่าคือมันเป็นป่าแล้วเขาตายอะเราไม่รู้ว่ามีญาติหรืออะไรมาเรียกหรือเปล่า ใช่
อุ้ย
หนูบอกกินให้อิ่ม
สุดเลย
ถ้าไม่อิ่มมาบอกเดี๋ยวหนูจะขึ้นแล้วหนูจะกลับไปอีก ก็
โอ๊
อืม
เลยพูดอย่างนี้ ใช่
แล้วที่เอาจริงถ้าคนเจอขนาดนั้นน่ะมันก็ต้องกลัวหรือตกใจอะไรแต่ทำไมเราถึงพูดอย่างนั้นน่ะ
ย เราเริ่มกลัวไหม
ถามว่ากลัวไหม กลัวนะคะ แต่คือว่าหนูทำตรงนี้มาแล้วอะ
แต่เราเห็นคือที่แบบยืนเห็นแบบ
เป็นเลยไงเป็นตัวเป็นสิ่งเลยไง
หลายละหมายถึงว่า หลายคนด้วยไง
อืม
ใช่ มียันอันนี้หนูเห็นยันพ่อปู่เจ้าที่ว่าเป็นดูแลป่าเลยนะ เขาก็ยิ้มมามองให้หนู
อืม
ยิ้มมาใช
ยิ้มอ่ะโอเคแล้วใจ่ชื้นละยิ้ม
คือเขายิ้มมาให้กับแล้วก็มี
อืม
น่าจะเป็นแม่ตะเคียนที่หนูบอกตอนแรกเลยที่ว่าหนูเจอ
อ่ะที่เห็นใช่
อืม
ใช่เขาก็มาด้วย
ฉันก็มาด้วย
อืม
ใช่
โอ้ย
แล้วอันนี้คิดว่าเหมือนที่เราพูดไปตั้งแต่ต้นน่ะว่ามันเกี่ยวกับที่เราท้องด้วยไหมมันเราถึงเห็นอะไรขนาดเนี้ย
แล้วเราเห็น
ท้องทั้งนั้นเลยค่ะที่เห็น
อืมแต่เราเห็นเยอะเลยนะ
<chuckles> ใช่
ที่โรงเรียนอันเนี้ย
ใช่
อันนี้เขาบอกว่าคนท้องคือมีตาที่สามอันนี้คือ
เชื่อเชื่อเลย
ใช่ใช่ไหมเชื่อใช่ไหม
เชื่อเต็ม
เชื่อเลย
ล้านเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าก่อนหน้าเราไม่ท้องเราไม่เคยเห็นอะไรเลยอะถ้างั้นเขาที่เขาบอกคนท้องมีตาที่สามแต่ว่ามันแล้วแต่คนท้องเหมือนที่พี่ดอยบอก
ไม่มี ใช่ค่ะ
อืม
ใช่
ใช่ไหม
อืมแล้วอันนี้คือ ท้องแรกโดนละท้องสองอันนี้ท้องสอง
อันนี้ท้องที่3
อันนี้ท้อง
อ๋อท้องสาม
เอ้ยท้องสองเมื่อกี้คือเห็นที่เห็นเมื่อกี้ท้องสองท้องสามล่ะ
ที่เยอะใช่ ท้องที่3
เนี่ยท้องนี้เลยเนี่ย
ท้องนี้
ตอนนี้ท้องอยู่นะคะท่านผู้ชม
ตอนนี้ท้องอยู่นี่ท้องสาม
<chuckles>
ตอนนี้ท้องสาม
ถ้าท้องที่3ตอนนี้เหรอคะถ้าตอนนี้ ยังไม่เจอแต่พีคที่สุดคือช่วงโควิดที่ผ่านมาที่เรารู้กันนั่นแหละหนูเป็นผู้เป็นทำธุรกิจส่วนตัว เราล้มละลายเลยพูดคำว่าคำล้มละลายคือหนูไม่มีเงินเลย
อืม
แต่ พอหนูพูด พอที่บ้านหนูว่าไม่รู้นะว่าเขาน่าจะมีอยู่จริง หนูพูดว่าขอให้หนู มีเงินกลับมาเป็นล้าน
อืม
ไม่เกิน3วัน มีงานติดต่อกลับมา ใช่ค่ะ
อืม
มีงานติดต่อกลับมา รับเช็คแรกของหนูกับแฟนเลยก็คือ 400,000
อ๋อ
อืม
เพราะตอนท้องแรกของหนูเลยอะคือจริงๆต้องเกิดที่หลังรถก่อนที่จะมาเจอวิญญาณ
อืม
ยังไง
หลังรถที่หนูนั่งที่ว่าหนูทำกันแหละ
ทำ ยังไงเล่า
แฟนไปรับ ผู้หญิงผูกคออันนี้เลยนะคะ เป็นสาวโรงงานนี่แหละอยู่ในเนี้ยในทริปนี้แหละเขาน่าจะมีปัญหาเรื่องชีวิตเขา
อืม
เขาผูกแล้วแฟนไปรับแต่เขามีห่วง ลูกเขากำลังเรียน
อ๋อ
อืม
ใช่ค่ะแต่หนูไม่รู้ พอหนูเปิดท้ายปุ๊บ คืออย่างนี้แหละค่ะ ประจันหน้ากันเลย
นั่งอยู่ตรงในรถอะ
นี่ รถ
<chuckles> คันสีดำ
โอ้ตายแล้วไม่กล้าหันไป
<chuckles> คือประจันหน้ากันเลย <chuckles>
ไม่กล้า
ใช่คือประจันหน้ากันเลยแต่บางคนเห็นบางคนก็ไม่เห็นแต่หนูว่าประจันหน้ากันเลย
เพราะว่าเราท้องด้วยไง
น่าจะใช่ประมาณนั้น
อ่า
อืม
แล้วก็
Sixth Sense
แต่ตอนนั้นน่ะคือ ยังไม่ได้จัดการกับเขาเขายังอยู่ข้างในหรือว่าเอาเขาออกมาใส่รถแล้ว
เอา เก็บหมดแล้วค่ะคือส่งเข้าโรงพยาบาลอะไรหมดแล้ว
อ๋อ
แต่เราเปิดฟึบเจอเลย
คือวันที่เขาไปรับหนูไม่รู้
แล้วเราจ้องทำไงอะจ้องตากันอะ
อ๋อ
หนูก็ถามว่ามาทำไม
ก็คือผ่านเวลาวันไปรับแล้วแต่เขายังติดค้างอยู่ที่รถว่าอย่างนั้น
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เราถามผีด้วยเหรอ
ค่ะ ใช่ หนูคุยกับเขาเลยนะว่า "มาทำไม มาทำไม หนูครับ คือที่หนูก็ถามเพราะว่าถ้าเขาหิวเราก็ทำบุญ
อ
จะได้
ให้เขา
าจะได้
ทำบุญอะไร
ถ้าเขาต้องการอะไร
ทำบุญ
ต้องการอะไร
คือให้เขามาบอกเรา ใช่ แต่เวลาที่หนูท้องเนี่ย หนูไปไหว้หรือว่าหนูเอาอะไรไปถวายเขาเนี่ย หนูจะถูกหวยนะ
อา
2 ตัว 3 ตัว
แล้วอย่างผีที่เราถามเขาเขาตอบไหมไม่ตอบ
เขาร้องไห้ เพราะว่าหนูเลยถามแฟนว่า "ไปรับใครมาหรือเปล่า?" เขาบอกไปมีเป็นสาวโรงงาน
อืม
เขามีปัญหาแล้วเขาผูก แล้วเขามีห่วง คือลูกสาวเขาเรียนอยู่
อืม ประเด็นคือเขาไม่ได้ไปเคสนั้นด้วยแฟนเขาอะไปรับ
อืม แต่อืมแต่
ใช่
แต่มาเห็นทีหลังผ่านวัน
<chuckles>
อืม
ไปแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
เห็นไหมล่ะเนี่ยคนท้องไงพี่จอย
อืมแต่เหมือนเขาไม่กลัวอะไรเลยเนาะ
อืม
เขาถามเขาจะคุยด้วยตลอด
ไม่กลัวเลยอะ ใช่
คือหนูเลย คำว่าที่ว่าหนูถามเขา เพราะว่าใจเราอะ ยังไงคนตายเขาไม่สามารถคุยกับคนแบบเราได้อยู่แล้ว
อืมๆๆ
อืม
เขาก็ต้องอาจจะมี
สื่อสารอะไรบางอย่างเหมือน
ใช่ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยที่เราถามไปปุ๊บอะร้องไห้ให้เราเห็นแล้วอะ
ใช่ๆ เพราะหนูเจอปุ๊บ แต่ถ้ามาร้ายกับเรา หนูก็ดุกลับ เพราะว่า
เหมือนที่มาเดินวน
ใช่
อามาเดินวน
ใช่ ๆ หนูก็ดุกลับ เพราะว่าคือต้องการอะไรบอกกันได้
อืม
เราไม่ได้คนใจร้ายใช่
บอกมาดี ๆ
แล้วตอนที่มาเดินวนที่เจอที่เป็นเจ้าแม่ตะเคียนอะแล้วพออีกวันหนึ่งที่ไปแบบมีให้อย่างเงี้ยน่ะเจ้าที่เราเจอเจ้าแม่ตะเคียนแล้วหรือที่กินกันอยู่อะเขายิ้มไหม
ๆ พอหนูจะกลับธูปหมด เขาก็หัน คือเหมือน เขาเรียกเหมือนประธานมา พอประธานจะกลับคือยืน
เรียงส่งเงี้ยอ๋อรับส่งเงี้ยอุ๊ยตายแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่
อื
<chuckles>
ม
แต่ก็ยืนส่ง แต่ถามว่า มีปู่ แค่พ่อปู่เขาก่อนที่หนูจะกลับ พอหนู ขากลับหนูจะผ่านตรงนั้น เขาก็บอกเดินทางปลอดภัยนะลูก เขาพูดอย่างงี้เลย
อื
ใช่
ม
แต่คนอื่นไม่ได้แบบ
ดีนะ
อันนี้หนูถามเหมือนกัน พอเขาพูดหนูวอถามเลย ทุกคนได้ยินอะไรไหม
อืม ๆ
เขาก็ตอบว่าไม่ได้ยิน เขาบอกมานะว่า
เดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยนะ
อืม
<chuckles> ทุกคนก็บอกเขาก็บอกพูดเป็นเล่น เขาชอบพูดกันอย่างนี้ใช่
อื ม ๆ ๆ ๆ ก็ในทีมจะอำกัน อะไรอย่างเงี้ยแหละ
ใช่เพราะ
อา
อุ๊ย
ว่าทุกคนน่ะเขาจะรู้ว่าหนูเป็นคนที่รู้อะไรปุ๊บคือเขาพูดเลย
อื
ใช่เพราะว่าคือถ้าเรารู้คนเดียวปุ๊บมัน
ม
เพราะบางทีถ้าหนูรู้มากๆปุ๊บร่างกายหนูเหนื่อย
แล้วเวลาแบบว่าเราแบบท้องหนึ่งท้องหนึ่งท้องสองเลยพอเราคลอดแล้วเราไปออกอาสาอะไรอย่างเงี้ยเรามีการเห็นบ้างไหม
เห็นค่ะ
ก็เห็น
ก็คือเคสตาย เขาก็ยืนมองร่างตัวเอง
อืมแต่ถ้าท้องอะจะเห็นเยอะกว่า
ใช่ ก็ตั้งแต่
พิเศษกว่า
ถ้าท้องพิเศษใช่ค่ะจะพิเศษมากแต่ถ้าพอคลอดปุ๊บก็จะเห็น
อาถ้าท้องพิเศษกว่า เหมือนคนท้องมันจะมีประสาทสัมผัสตาที่สามมากกว่าคนปกติ
ใช่
อืม แต่ว่าปกติไม่ท้องก็เห็นแบบเบสิก
ก็เห็น
ของกู้ภัยทั่วไป
แต่ก่อนหน้านั้น ไม่เคยเห็นอะไรเลย
ไม่เลยไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหมือนมันมาเปิดแบบพอเราท้องปุ๊บมาเปิดตาที่สามปุ๊บมันก็จะอยู่กับเราไป
ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนความเป็นความตายอยู่เรากะแค่เอื้อม
เลย
ใช่